วันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะคะ ก็คือผัดกะเพรานะคะ โดยใช้ ผักที่เราปลูกเองนะคะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพราปลาหมึกนะคะ ก็คือมีส่วนผสมดังต่อไปนี้นะคะ อันนี้ก็คือกะเพรานะคะที่ปลูกเองค่ะ ปลาหมึกค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พริกและกระเทียมที่ตำให้เข้ากันค่ะ แล้วก็น้ำตาล รสดี ซีอิ๊ว แล้วก็ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำมันนะคะ โดยเราจะเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะก่อนเลยค่ะ รอจนน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้นะคะ ลงไปผัดค่ะ เจียวให้หอมนะคะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็ใส่ปลาหมึกของเราที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ปรุงส่วนผสมเลยนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดค่ะ ผัดจนกว่าปลาหมึกจะสุกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่ผักค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ แล้วก็กะเพราที่ปลูกเองนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ อันนี้ก็คือ สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟเลย ต่อไปเราก็ตักใส่จานได้เลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับผัดกะเพราปลาหมึกโดยใช้กะเพราที่ปลูกเองค่ะ ขอบคุณค่ะ